ภาษาอังกฤษที่ผิดบ่อย ใครที่ยังใช้ผิดอยู่ เลิกผิดได้แล้วนะคะ ฉันไม่เข้าใจ I am not understand. I don't understand. วันนี้ฉันไม่ได้ทำงาน I not working today. I'm not working today. ฉันไม่รู้จักคุณซะหน่อย I not know you. I don't know you. ฉันไม่แน่ใจเลย I not sure about that. I'm not sure about that. นี่คุณหมายความว่ายังไงเนี่ย What you mean? What do you mean? มันหมายความว่ายังไง What it means. What does it mean? What does it mean? และประโยคสุดท้ายค่ะ ฉันไม่เห็นด้วยกับคุณ I not agree with you. I don't agree with you. และคำศัพท์ใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคำนะคะ not agree สามารถใช้คำว่า disagree ได้เป็น I disagree with you นั่นเองค่ะ อยากได้คอนเทนต์แบบนี้อีกกดบวกบวกบวกไว้เลยค่ะ